คือเกมนี้เหมือนแบบ community มันคือเขาทำแบบ add-on ทำ mod ทำอะไรพวกนี้เยอะ เฮ้ย GTA หยุด upper button เอ้ย เราไม่ดู ต้องมั่วเอาความสนุกคือการมั่ว รถที่มีให้ซ่อม โอ้ไอ้ DLC นี่คือต้องซื้อเพิ่มนะ โอ้ รถคลาสสิก Aston Martin อีพวกเนี้ยน่าจะได้ลิขสิทธิ์นะ BM บางคันพี่ก็ไม่รู้จักนะ ลึกลึกเกิน Dodge Challenger นี่เหมือนยาริสเลย <laughs> บางคันอ่ะไม่มีลิขสิทธิ์ก็ทำเหมือนนะฮะ อย่างอันเนี้ยมินิแน่ๆ แต่ไม่ได้ลิขสิทธิ์ อย่างฟอร์ดเนี้ยขึ้นลิขสิทธิ์เลย ออดี้โอ้อันนี้ก็ไม่ได้ลิขสิทธิ์นะ แต่ดูแล้วรู้เลยว่าเป็น R8 Nissan Silvia นี่เป็น DLC ลองกดเข้าไปดิ โอ้ มีให้ดู โอ้ นี่ DLC เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะโอ้สเปค R ด้วย เดี๋ยวไว้พี่แว่นช่ำๆก่อน ช่างบาร์แบริ่งนะ <coughs> ระดับผมอะเหรอ Expert เลยไหม ผมว่า Easy สไตล์คิวบอย Welcome to Car Mechanic Simulator 2021 เกมมันมาสักพักนึงนะ และนี่คือ โอ้โห Texas Chainsaw ปะเนี่ย เดี๋ยวดูรอบๆก่อนว่ามีอะไรบ้าง มี telephone นะครับ โอ้เชี่ยวิ่งได้ด้วย เย้ รถนักเรียนเก่าๆ อยู่คันหนึ่ง wheel balancer ที่ถ่วงล้อเปลี่ยนยาง เอาไอ้สัตว์ ต่าง <laughs> ขับที่เดียว โอ้ ไอ้จะไปทำประตูเยอะแยะทำไมเนี่ย นี่คอมพิวเตอร์ main shop โหแล้วหน้าในหน้านี้อ๋อนี่ซื้อกรองอากาศเนี่ย air filter เนี่ยผมอยากทำโต๊ะเวิร์กช็อปแบบนี้ไว้ที่บ้านที่นั่น มีออเดอร์มาโห แต่วันนี้ขี้เกียจว่ะว่าจะปิดอู่ละ เจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับหยอกโอ้โห change oil อย่างเดียว เอาดิ โอ้โห โอ้โห รถเก่าไปไหนเนี่ย เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง โอเค เฮ้ย เช็ครถก่อนดิ นี่เป็นรถstandard นะ เป็นรถที่แบบ stock car พอมึงวิ่งมา 221,194 กิโลเมตร เก็บสะสมไมล์ฮะ นี่แลกไมล์ไปเที่ยวรอบโลกได้เลยโอ้เครื่องวางหน้า นี่ยังเป็นเครื่องแบบทรงแบบเก่านะผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเครื่องนะโอ้สนิมกินเยอะนี่ขับแถวบางแสนแน่ๆ แบตเตอรี่น่าจะตาย ขึ้นหอยฮะ เปลี่ยน ออเดอร์คือเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง drain oil แล้วก็ refill with new ก็คือdrain เอาออก เอาของเก่าอ๋อแน่นอน ใครจะไปใส่ของใหม่เพิ่มเข้าไปล่ะครับ ระดับช่างบาร์แบริ่งกดลิฟต์ขึ้นเลย โอเค เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแม่นบอลากที่ถ่ายน้ำมันเครื่องมาก่อนทำโช้คอันนี้ทำโช้คผมเคยไปนั่งรอร้านเขาทำโช้คอยู่น้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องไอ้เหี้ยเอ้ยอู่ก็มีอยู่แค่นี้ หาไม่เจอกูเล่น Prop and Seek ปะเนี่ยนี่ไม่ใช่หรอไป แป๊บนะพอดีคันนี้ผมไม่ค่อยได้ service เท่าไหร่พี่ถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนเลยโอเค use เอาแค่นี้นะ เปิด hood oil fill plug ก็ฝาถังน้ำมันเครื่อง หมุนออกมา มึงเอาเบอร์ไหนเติมให้เขาเนี่ย super oil เป็นแบบ synthetic ไม่บอกว่า full หรือไม่ full นะ4ลิตรนะครับ เฮ้ยเฮียรถแม่งกี่ลิตรวะ เปลี่ยนน้ำมันเบรกด้วย น้ำมัน power พวงมาลัย power แล้วก็เติม ไอ้นี่น้ำฝน เติมให้นะครับ อันนี้เป็นของดีเลยนะฮะ เติมให้แบบ เยอะๆเลยพอเปลี่ยนเบรกน้ำมันเบรกจัดให้ อันนี้ก็เป็นน้ำมันเบรกนะฮะ.3 and 4นี่อะไรไม่รู้แต่1ลิตรนะ ผมไม่รู้ว่ามันต้องเติมขนาดไหน กะเอา อ๋อมันเห็น ก็นิดนึง ทีนี้ผมเช็คอาการก่อนฮะซ่อมอีกเหรอเอา drain ออกก่อน drain and refill โอ้โหเจ๊ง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 เติมโอ้โหหมดไป2อันเดี๋ยวก่อนรีบละลูกค้าก็จะเอารถ เอามันมีแต่ refill นี่เบรก servo เอาเฮียไปถอดของเขาอีกเฮียเสียตังค์อีก คุณไม่ได้ drain ก่อนที่จะถอดชิบหายเอาหายไปเลยหายไปเลย หายไปเลยส่งรถเลยได้ไหมเนี่ยใส่ไม้เหรอ โอ้ยไปเครื่องยนต์ละไปเครื่องยนต์ละ inventory เอาหมดแล้วเอาไปไหนแล้วอ่ะขายทิ้งกันแล้วเหรอเอาชิบหาย หายแล้วชิบหายแล้วเชีย270ซื้อมาหนึ่ง อ๋อเราต้องมีของในนี่ก่อน สบายพอดีอู่ผมมาขี้เกียจ drain น้ำมันทิ้งอะครับติดของใหม่ให้เลยอันนี้เป็นของแบบของดีด้วยนะครับนี่ฮะก็จัดการใส่ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ผมเติมน้ำมันให้ด้วยนี่โหเมื่อกี้พลาสติกขุ่นหมดเลยลูกค้าไม่ชอบผมว่านี่เห็นไหมใส่เวลาแบบดูน้ำมันเบรกก็เห็นนี่ใส่ก็ประมาณครึ่งนึงนะฮะอย่าเกินขีด max อีกนิดนึงพอละนี่มันจะมี max อยู่เห็นไหมเรียบร้อยกับ part นี้ฮะขาดทุนไปเท่าไหร่ไม่รู้เชื่อทำไมมันซ่อมเยอะจังวะนี่น้ำมัน power บายนี่น้ำมันพวงมาลัย power focus on part โอ้โหไปคลิกค้างอีกแล้ว ผมขออนุญาตติดตั้งเอ้าทำไมผมมี2อันนะหรือว่าอันเมื่อกี้ผมไม่ได้ขายผมแค่ถอดเชี่ยติดอันใหม่ให้ไปเยอะแล้วอันเก่าไป อ๋อแล้วผมไปซื้อก็เสียตังค์อีกไงเมื่อกี้โอเคเก็บอันใหม่ไว้ไม่เป็นไร โอเคผมเติมน้ำมันพวงมาลัย power นะครับ โอเค ใจเย็นนะ แล้วน็อตนี่มีสนิมหนึ่งนะ ปั๊มลมถอดออกมาเลยอันนี้ต้องใช้ ผมต้องมี โหยากเลย ผมต้องมีสเปรย์อ่ะ อึ๊บเอาขี้ขวาได้เฉย ไปยกออกมา สี่อันเอ้ยทำไมมันสองอ่ะ ทำไมมันขึ้นสองอ่ะไอ้เหี้ยกูซื้อทีละอันก่อนเดี๋ยวกูเจ๊งสีฟ้าคือที่เราเดาไว้เราจะได้รู้ ใส่อันใหม่ให้ไป โอเค แจ๋วเลยเบรกคาลิเปอร์อันนี้ผมมีอันเดียวอ้าวไอ้เหี้ยนี่คืออะไรอ่ะลูกสูบเบรกต้องใส่ก็คือของมันนั่นแหละ ใส่น็อตก่อนครับ เอายางก็ต้องเปลี่ยนเหรอจะได้ทีเดียวงั้นถอดเลยถอดเลย เฮ้ยของมันเกิดล่วงหน้านะ ผมเปิดออกมาโอ้โหเป็นชินจังของอาหารกลางวันนี้ไปเที่ยว ขอบคุณครับน้องนอขอบคุณครับขอบคุณครับกดคำขอบคุณยังไงวะเนี่ย ไอ้สัสไอ้พิษไม่มี <laughs> ขอบคุณครับ standard tire ขนาดล้อเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว215ขอบ15เหรอ เอายางเก่าออกก่อน ออกโอเค เริ่ม ได้ละเริ่มได้ละ เริ่มจำปุ่มได้ละ โอเค ใจเย็น เดี๋ยว recheck ก่อนนะมันมีอะไรอีกนะฮะ โอเคทีนี้ผมเดาออกให้ปั๊ม fuel pump oil filter เอ้ากรองน้ำมันเครื่องให้เปลี่ยนด้วยเหรออ๋อ fuel pump คือปั๊มติ๊กใช่ อันนี้กรองอากาศกรองอากาศน่าอยู่ข้างบนเดี๋ยวก่อนนะ ข้างบนโอ้โหอยู่ข้างบน โอ้โหผมไม่รู้ว่ามีน็อตอยู่ตัวหนึ่ง ขีด ขันยากโอเคผมขี้เกียจเดินผมคลิกตรงไกลก็ไม่ได้เฮียต้องเดินไปที่คอม อันนี้เลย V8 ซื้อก่อน คลิกขวาก่อนแอด ใส่เข้าไปก็เป็นแบบกระดาษเป็นกระดาษซื้อผิดอันอ้าวมันก็ใช้ได้ไหมหรอ มันก็ใส่ได้อะ อะไรวะอ้าวมันก็ทรงนี้นี่ round air โอ้โห เชี่ย ผิดอัน ขันน็อต ต่อไป เหลืออีก2อย่างครับจะได้พักแล้วกรองน้ำมันเครื่องแล้วก็ปั๊มติ๊กปั๊มติ๊กปั๊มติ๊กเอากรองน้ำมันเครื่องก่อน อยากซ่อมบูเกติว่ะกรองน้ำมันเครื่องอยู่นี่แต่ผมต้องเดนน้ำมันเครื่องผมก็เสียตังค์น้ำมัน V8 อันนี้ V10 V8 O นี่ OHV ไม่พลาดไม่พลาดเดี๋ยวนี้ผม อู่ผมต้องไม่เสียอะไรกับเรื่องแบบนี้ โอ้ย อันใหม่ดิเพื่อน เอ้า ก็ engine มัน V8 OHV อะแต่กองใช้แค่ V8 ซื้อของสต็อก เชี่ยใครจะรู้วะ เหลือ ปั๊มติ๊ก ปั๊มติ๊กอยู่ไส้ปั๊มติ๊กอยู่ไส้ถ้ารถญี่ปุ่นมันอยู่หลังอะถังน้ำมันอะ บนถังน้ำมันหาถังน้ำมันเองมีให้โมรถไฟฟ้าติ๊กตรงช่วงล่างเดี๋ยวก่อนนะ เอาใส่ไปก่อน ไอ้ยังไม่ถอดของเขาหมดแล้ว เดี๋ยวหาถังน้ำมันไม่เจอนี่เอ้ยผมเห็นแวบๆผมเห็นแวบๆผมเห็นแวบๆทำงานเลยครับ ถอดออกมาเป๊ะไม่มีพลาด เสร็จแล้วครับ ว้าว เชี่ย ผมได้ค่าซ่อมเท่าไหร่เนี่ย finish order โอ้ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ ย้ายรถก่อน move อาคาพร้อมส่ง โทรให้มารับ finish โอ้โห ไอ้เหี้ยแล้วอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวก่อนนะทำไงเนี่ย เดี๋ยวนะ ไรดอก ก็คลิกขวา งานเนี้ยบน้องเติมมันไหมแถมน้ำมันนะแถมน้ำมันด้วยนะนี่เดี๋ยวส่งงาน ฮะใส่กระจกด้วย เอา อันนี้ไงกระจกเฮ้ยมันมาเองว่ะ นี่กระจกใหม่เลยเหรอ นี่ไงปั๊บ รถใช้งาน นี่ผมทำก็คือผมเปลี่ยน หลายอย่างครับคันนี้ถือว่าเป็นงาน ร้านอู่ธรรมดาก็ทำไม่ค่อยได้กันครับก็มันทำไม่จบไปอู่อื่นนะไม่จบก็ต้องมาเปลี่ยนที่ผมก็คือเปลี่ยนผ้าใบเบรกนะฮะเปลี่ยนปั๊มติ๊ก กรองน้ำมันเครื่อง กรองอากาศนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนยาง4 เส้น แล้วก็มีเดรนน้ำมันเครื่องแล้วก็พวกไอ้น้ำยา เช็ดกระจก นะฮะแล้วก็น้ำมันเบรกด้วยอ่ะส่งรถ ผมจำไม่ได้ว่าผมมีตังค์เริ่มต้นเท่าไหร่ 10,000มั้งผมมีลิฟต์อันเดียวเดี๋ยวถ้าผมอัปเกรดก็จะมีลิฟต์2อันผมก็ซ่อมรถได้ทีละ2คันค่ะ ตอนนี้ผมเป็นช่างมือใหม่ ที่เพิ่งเซ้งกิจการมาจากญาติสนิท ไม่มีเวลาเลิกงานยาวๆได้เลยดักอยากได้อีกคันหนึ่งอ่ะ3 ดอ 3 ดอจัดไป เดี๋ยวเช็คก่อนนะโอ้ยขับหรืออะไร 250,000 โล inner tie rod ลูกหมากคันชักใน ถ้าแกะล้อผมเจอผ้าใบเบรกเนี่ยสภาพดีๆที่ผมสลับเลยนะผมสลับออกเลยนะ ไม่ได้เดี๋ยวนะต้องดูข้างล่างก่อนได้เลย จัดไป โอ้รถเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับลูกค้า โอ้น็อตใหม่เลยเนี่ยไหนๆก็ไหนๆขอดูผ้าเบรกนิดนึงนะครับ โอ้ยตั้ง 63% เอา 14% ไปใส่ไหมครับแต่เราต้องมีจรรยาบรรณไงเราไม่ใช่มาสลับของลูกค้าแบบนี้ถอดนี่หรอ ไม่ได้ พ่นหน่อย โอ้ ข้างนี้สวย2อัน ใช่ไหมใช่ปึ๊บตรงนี้ ใส่โอเค ขันน็อตครับ โอเค อันนี้แหละ คันนี้ไม่ยากคันนี้ไม่ยาก คันต่อไปรอเลย วิ่ง 200,000 โลเนี่ยสภาพยังใหม่อยู่ เปลี่ยนไดสตาร์ทไหม Report มี report ตรวจรถมา โอ้นี่รถนี่สภาพดีอยู่เนี่ย โอ้ inner tie rod นี่ 100% โอเค ส่งรถได้ครับ โทรเขามารับเลย82 บาททำตั้งนานที่จะทำคันก่อนหน้านี้เป็นพันเลยฮัลโหล
ผมเช็คกับมิ้นเช็คแล้วเช็คอีก
ฮัลโหล นี่
เช็คแล้วเช็คอีกว่าพี่มีไหมรุ่นนี้
โอ้ เฮ้ยของปลอมทำเหมือนอยู่นะเนี่ย
เออ
ขอบคุณครับนี่ของขวัญวันเกิดนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหกำลังจะหลับ r34 มาถ้าไม่ใช่ DLC nissan มันจะเป็นแบบรถชื่อเลียนแบบ โอ้ย โอ้ยเฮ้ยทำไม่เยอะทำไม่เยอะคันนี้ขอฟังเสียงหน่อยสตาร์ทติดหรือเปล่า ติ๊กก่อนมือใหม่ครับมือใหม่ คือเครื่อง25เหรอ B25 เหรอ <laughs> ทำไมฝามันทำเครื่องมาเนี่ย หายนี่ถอดยากเลยเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะต้องถอดอันนี้ก่อนไอเนี้ยรถจริงพี่พังไปอันหนึ่งแล้วเนี่ยเฮ้ยแต่คันนี้ไม่มีอันนี้อ่ะอินเตอร์หรอไม่เป็นไร ติดเดี๋ยวก่อนนะ อันไหนขึ้นสีเขียวต้องถอด ถอดอันนี้ก่อนเลยเหรอ ดีก็ดีครับอ้ายไม่ได้เดนน้ำออก50 บาทกูไอ้เหี้ยตังก็เหลือน้อยไอ้สัสเจอ วัมเคไอเนี่ยเหมือนแบบจำได้แล้วมันต้องถอดออกเยอะเลยได้ เดี๋ยวได้ไม่ต้องกูถอดยับเลยทีนี้ไม่เป็นไรก็ถอดเช็คพอดีอู่นี้นี่ เช็คให้ลูกค้าแบบฟรีๆ สายพานขวางอยู่ ถอดไม่ได้โอ้โหต้องถอดข้างบนอีกนะ cover เหรอ โอ้โห โอ้โห ไอ้สัตว์ ทำนิดเดียวจริงๆเห็น list อยู่3บรรทัดก่อนนอนถอด R34 พวกเล่นถอดยับเหมือนกันนะเนี่ยอ๋อนี่ล้างนี่ล้างนี่ถอด เหี้ยเอ้ยเปลี่ยนอยู่ไม่กี่อย่างคือจะแกะขนาดนี้มึงฮอนเครื่องเลยไหมเขียวยังเนี่ย เขียวแล้วครับ สายพานถอดได้แล้วได้แล้ว มอเตอร์ปั๊ม มึง water pump pulley เริ่มรู้สึกว่าการถอดน็อตเร็วอะแม่ง จำเป็นแล้วไอ้เหี้ย อันนี้ที่ผมถอดมั่วซั่วไปเมื่อกี้ ได้ชาร์จกูบอกว่ากูไม่เกี่ยวอะไรเลยอ่ะกูทำงานของกูดีๆเนี่ย เอาไอตัวดันใส่พานอ่ะไม่ใส่หรอลูกลอกใส่ทีหลังใส่ฝาก่อนฝา ค่อยดีโอ้ ลม เป่าหม้อน้ำ น็อต2ตัว ลอก โอเค เฮ้ย แต่ได้ไม่เยอะหรอกไอ้เหี้ยเฮ้ยเสียเวลาจัด เข็ดเลย ไอ้เหี้ยแกะเครื่อง RB โอ้โหเอาน้ำหล่อเย็น นี่ป่ะกู พี่ลืมอีกอย่างอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอก ดูด้านบนเครื่องดีๆก็ใส่หมดแล้ว ขาดอะไรไปพี่จะเร่งยังไงชิบหายละน้ำมันเครื่องเหรอ หนุกตอนท้ายนี่แหละผมใส่ไปแล้วผมใส่รางน้ำมันไปแล้วนะลิ้น อ๋อ อ๋อ <laughs> นี่มันเครื่องอะไรวะเนี่ย คือ RB ของผมมันไม่ใช่หน้าตาแบบนี้นี่ เป็นลิ้นแบบ เหมือนลิ้นแต่งของพวกเครื่อง 4A อ่ะเนี่ย อ๋อถ้าไม่ครบก็สตาร์ทไม่ได้มันส่งรถไม่ได้เนาะใช่ไหมเชี่ยมันดึกแล้วด้วยไงแล้วแบบอะไร โอ้โหกิ๊กเลยกิ๊กเลย ภายใน โอ้ ไม่ครบส่งรถไม่ได้อยู่ดีโอเคเข้าใจได้โอ้โห โอเคเดี๋ยว test รถลูกค้าเลยครับ เหลือ 50% นี่ โอ้นี่คนนะผมเปลี่ยนผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรให้เขาเยอะไงเปลี่ยนไอ้แค่ หน้าเครื่องนิดนึงแจ๋ว ไม่มีใครนะ ส่งรถครับ นี่ 340ยังมี R34 อีกโอ้ อะไรเอาพอก่อนผมมี car wash เพิ่มขึ้นนะจากเดิมนี่ ลงรถผมมี car wash เพิ่มขึ้น ขยายกิจการแล้ว เดี๋ยวไว้มาเล่นกันใหม่ถ้าไม่อยากเหนื่อยอย่าหารับงานเครื่อง V8 มาถอด ต้องลอง <laughs> เมื่อกี้ก็ถือว่าเยอะนะเมื่อกี้ R34 เห็นลิตรมัน3อันเองอ่ะโอ้โหถอดแบบ ขนาดถอดไม่เยอะนะนอนก่อนพักผ่อนละสนุกตรงที่ช่วยกันบอกนี่แหละนะ <laughs> ไอ้เหี้ยทายด้วยกูลืมใส่อะไรกูลืมใส่ลิ้นไอ้เหี้ย เมื่อกี้ โอ้ ขอบคุณครับเจอกันฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอบคุณครับ